insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News วิษณุชี้ช่องปม แปด ปี ยื่นศาลรัฐธรรมนูญ ช่วงใกล้ครบ ยันนายกรัฐมนตรีรักษาการมีอำนาจเต็ม รองนายกรัฐมนตรีชี้ช่องปม แปด ปี ยื่นศาลรัฐธรรมนูญ ช่วงใกล้ครบระบุนายกรัฐมนตรีรักษาการมีอำนาจเต็ม ทำอะไรก็ได้ อยู่จนกว่าจะมีนายกรัฐมนตรีใหม่ ครม.ใหม่ เข้าถวายสัตย์ปฏิญาณ เมื่อวันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายวิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรี ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีมีนายกรัฐมนตรีรักษาการเกิดขึ้น ว่าหากสภายังเลือกนายกรัฐมนตรีใหม่ไม่ได้ นายกรัฐมนตรีรักษาการและคณะรัฐมนตรีหรือครม.รักษาการก็ยังคงอยู่ตราบเท่าที่จะมีนายกรัฐมนตรีใหม่ และถึงแม้ว่าจะมีนายกรัฐมนตรีใหม่แล้วนายกรัฐมนตรีรักษาการก็ยังต้องอยู่จนกระทั่งนายกรัฐมนตรีใหม่สามารถฟอร์มครม.ใหม่ ซึ่งอาจต้องใช้เวลาหลายวันและอยู่จนกว่าครม.ใหม่จะเข้าถวายสัตย์ปฏิญาณตน อย่างไรก็ตาม หากสภายังเลือกนายกรัฐมนตรีใหม่ไม่ได้ นายกรัฐมนตรีรักษาการยังต้องทำหน้าที่ต่อไปโดยอำนาจของนายกรักษาการนั้นสามารถทำได้ทุกอย่าง ปรับครม.ได้ เพราะเคยมีมาแล้วในสมัยนายบรรหารศิลปะอาชา อดีตนายกรัฐมนตรีที่สมัยนั้นยุบสภาแล้วปรับครม.ทั้งนี้จะต้องมีนายกรัฐมนตรีรักษาการและครม.รักษาการ เพราะเราจะขาดครม.ไม่ได้ เนื่องจากหากเกิดปัญหาใดขึ้น เช่น สึนามิ หรือปัญหาใดๆ จะต้องมีครม.คอยแก้ปัญหา เพื่อสั่งงานราชการส่วนกรณีที่นายกรัฐมนตรีเดินทางไปต่างประเทศ เหมือนที่กำลังจะเดินทางไปสหรัฐอเมริกานี้ ก็ให้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีเป็นผู้รักษาการ แต่ถ้าพลเอกประวิตรป่วยในขณะนั้น ก็จะเป็นนายวิษณุเป็นผู้รักษาการ ผู้สื่อข่าวถามว่ามีความเป็นห่วงปัญหานายกรัฐมนตรีครบ แปด ปีหรือไม่นายวิษณุกล่าวว่าเรื่องนี้ตนรู้สึกเฉยๆ จะเป็นอะไรก็ให้ไปตามนั้น อย่างไรก็ตาม พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ไม่เคยพูดถึงประเด็นนี้ ไม่เคยแสดงความกังวลใดๆ ตนพูดมานานแล้วว่าการนับ แปด ปีนั้นเริ่มจากเมื่อไหร่ซึ่งถ้าสมมุติว่านับจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เมื่อครบพลเอกประวิตรเป็นผู้รักษาการ แต่ถ้าพลเอกประยุทธ์จะรักษาการเองก็ได้ แต่ตนไม่เชื่อว่าพลเอกประยุทธ์จะรักษาการ แต่ขณะนี้จะเริ่มนับจากปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หรือไม่ก็ยังไม่ทราบ เริ่มนับจากไหนก็ยังไม่ทราบ ไม่มีใครรู้ และตนจะไปตอบไม่ได้ส่วนกรณีที่มีสื่อถามว่ารัฐบาลจะไม่สงสัยแล้วส่งต่อเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญหรือ นายวิษณุกล่าวว่ารัฐบาลจะไปสงสัยทำไม เพราะถ้ารัฐบาลสงสัยก็แสดงว่ารัฐบาลไม่ควรจะอยู่แล้ว รัฐบาลไม่มีสิทธิ์สงสัย ดังนั้นถ้าใครสงสัยคนนั้นก็ส่งไปตามศาลรัฐธรรมนูญได้ ผมยังไม่เคยพูดชัดเจนว่า แปด ปีนับจากปีไหน ห้าเจ็ด หรือ หกศูนย์ หรือ หกสอง เพราะถึงพูดไปคนเขาก็ไม่เชื่อ มันเป็นคำถามจริง และผู้คนสงสัยจริง และอยากได้คำตอบจริง ทีนี้ถ้าใครอยากได้คำตอบและมีอำนาจที่จะหาคำตอบก็ดำเนินการไป ฝ่ายค้านก็ทำได้ แต่แนะว่าทำแต่เนิ่นๆนั้นไม่ได้ เช่นถ้าสมมุตินับจาก ห้าเจ็ด ก็สิงหาคม แต่ตอนนี้เพิ่งพฤษภาคมเอง ต้องให้เข้าไปใกล้ๆหน่อย นายวิษณุกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Post Today อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ